คุณนุ่นคะ นี่คือข้อมูลของผู้ที่มาสมัครเป็นเลขาคุณนุ่นค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเตย งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอฝากสูทให้คุณเนี่ยเอาไปไว้ที่ห้องฉันให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อแล้วคุณนุ่นไม่ใส่เหรอคะ
พอดีว่าฉันไม่อยากให้ผู้ที่มาสมัครอ่ะเขาตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านะคะฉันอยากให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกเป็นกันเองมากกว่า
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เกะกะขวางทางเว้ย
เฮ้ย นี่ คุณเดินมาชนฉันทำไมเนี่ย
ช่วยไม่ได้นี่เธออยากขวางทางฉันเองอะ
อ้าว เฮ้ย นี่ เดินมาชนฉันแท้ๆอะคำขอโทษสักคำก็ไม่มี ยังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมคะ
อุ๊ย ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ คุณมาสมัครงานเป็นตำแหน่งเลขาเหรอคะ
เออ
ใช่จริงด้วยอ่ะ งั้นเราสองคนก็เป็นคู่แข่งกันแล้วล่ะค่ะ คุณจะเข้าไปห้องสัมภาษณ์พร้อมฉันเลยไหมคะ
อ๋อเชิญคุณก่อนเลยค่ะฉันว่าจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะ
งั้นไว้เจอกันนะคะ
ค่ะ
นี่รูปเธอเหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ เฮ้ย นี่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่สรุปฉันหรือเธอเนี่ยที่เป็นผู้สัมภาษณ์นะ ที่หลังถ้าจะแต่งรูปเนี่ยก็ให้มันเนียนๆหน่อยนะ ฉันก็นึกว่าคนละคนกัน เธอไม่ผ่านการสัมภาษณ์ อ๋ออีกอย่าง ไปลดน้ำหนักหน่อยก็ดีนะ ไม่งั้นชาติเนี่ยเธอคงไม่มีแฟนหรอก
ฉันมีแฟนนะคะ แล้วแฟนฉันก็ชอบสาวฮอตไซด้วยอะ
นี่อย่าบอกนะว่า อีตายักษ์นี่เป็นผู้สัมภาษณ์อ่ะ เฮ้ย ซวยละ
อ้าว นี่เธอก็มาสัมภาษณ์ตำแหน่งเลขาเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่งก่อนสิเดี๋ยวฉันรัดคิวให้เธอก่อนเลย ส่วนพวกนายเนี่ย รอไปก่อนนะ ได้ใช่ปะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวกรวี ชื่อเล่นชื่อวิกกี้ค่ะ ฉันจบจาก JPC University ในระดับปริญญาโทค่ะ ฉันยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานค่ะ แต่ฉันมีความมุ่งมั่น ตั้งใจเรียนรู้ไวค่ะ สามารถรับแรงกดดันได้ค่ะ
เนี่ย ประสบการณ์ทำงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ และภาพลักษณ์ของเลขาเนี่ยก็ต้องน่าเชื่อถือ สุขุมและก็รอบคอบ แต่ดูจากสภาพเธอสิ คงไม่เก่งงานศิลปะใช่ไหม ถึงได้แมทชุดได้ห่วยขนาดเนี้ย
คุณจะทำอะไรคะ
ก็จะช่วยเธอแต่งตัวไง
เฮ้ย คุณหยุด อย่าทำแบบนี้
นี่อยู่นิ่งๆสิ ฉันกำลังช่วยเธออยู่นะ หัดเจียมตัวไว้บ้างนะ สารรูปอย่างเธอเนี่ย บริษัทของฉันไม่รับคนอย่างเธอหรอกนะจำไว้
คุณแน่ใจเหรอคะว่าที่เนี่ยบริษัทคุณ
ฉันไม่พูดตอนไหน ฉันยังไม่ได้พูด แล้วนี่ เธอก็มาสัมภาษณ์งานเหรอ ไหนเอาเรซูเม่มาดูหน่อยสิ
แล้วแน่ใจเหรอคะว่าอยากดูเรซูเม่ของฉัน
เอ้า ก็ใช่น่ะสิ หรือว่าเธอไม่ยอมทำตามคำสั่งของฉัน เธอคงไม่อยากผ่านสัมภาษณ์งานใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องคุยให้เสียเวลา ออกไปได้แล้วไป นี่มันเรซูเม่ของฉันนี่ ฉันยังไม่ยื่นให้ใครเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณก็ไม่ใช่ผู้สัมภาษณ์นะสิคะ ที่ฉันมีเรซูเม่ของทุกคนเพราะว่าฉันเป็นผู้สัมภาษณ์ค่ะ
คุณไม่ได้มาสมัครงานเหรอคะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณเข้าใจผิด
นี่นายอยากได้งานนี้จนต้องปลอมตัวเป็นผู้สัมภาษณ์เลยเหรอ
แถมแม่งดูถูกคนอื่นอีก นายนี่ไม่มีความสามารถ
ใช่แบบนี้มันโกงนี่หว่า
หยุดพูดนะเว้ย พวกนายจะทำไม ยังไงเนี่ยฉันก็ต้องได้งานนี้อยู่ดี และฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่ของฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของที่นี่ แค่พี่แนะนำฉันให้ท่านประธานได้รู้จัก โดยที่ไม่ต้องผ่านยายคนเนี้ย ยังไงเขาก็เลือกฉันอยู่ดี
มั่นใจได้นะคะ แต่อย่ามั่นหน้าจะดีกว่า เพราะทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยต้องผ่านการสัมภาษณ์โดยฉันเพียงผู้เดียว เพราะยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎ คุณคะ คุณยังอยากสัมภาษณ์ที่นี่อยู่ไหมคะ
ค่ะ ฉันจะสัมภาษณ์ และตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นของฉัน
โธ่ อย่างเธอเนี่ยนะจะสู้ฉันได้
ก็รอดูแล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็รอที่นี่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันมา
ทุกคนคะ เดี๋ยวการสัมภาษณ์จะถูกปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ
เปลี่ยนยังไงเหรอครับ
ก็เดี๋ยวท่านประธานจะมาสัมภาษณ์คุณโดยตรงค่ะ เดี๋ยวทุกคนเชิญทางนี้นะคะ
ยังไงตำแหน่งเลขาท่านประธานเนี่ยก็ต้องเป็นของฉันเธอน่ะกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ยังไม่ทันเริ่มเลย คุณก็กลัวฉันแล้วเหรอคะ
เธอไม่เห็นมีอะไรที่ฉันต้องกลัวเลยสักนิด อย่าปากเก่งไปหน่อยเลย
คุณนั่นแหละที่เก่งแต่ปาก ไม่ต้องอ่อนข้อนะคะ
ฉันน่ะเก่งกับผู้หญิงอยู่แล้ว
พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย นี่เธอมาอยู่นี่ได้ไงอะ แถมยังไม่นั่งเก้าอี้ของท่านประธานอีกคิดว่าตัวเองใหญ่มากเหรอ
เออไหนพนักงานคนเมื่อกี้เขาบอกว่าท่านประธานจะเป็นคนสัมภาษณ์เราไม่ใช่เหรอคะ
หรือว่าคุณคือท่านประธานเหรอครับ สวัสดีครับท่านประธาน
ไม่ใช่หรอกค่ะ คุณคนนี้ เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล พี่ของคุณไงคะ
ว่าไงนะคะ พี่เหรอคะ นี่คุณกล้ามากเลยนะคะ ที่เอาฉันไปแอบอ้างอะเช็คสภาพเบ้าหน้าตัวเองบ้างนะคะ
คือผมเข้าใจผิดนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวค่ะ คุณแอบอ้างเป็นผู้สัมภาษณ์ แถมยังไล่ผู้สมัครคนอื่นออกไปอีก คุณคิดว่าบริษัทของฉันเนี่ยจะรับคนแบบคุณเข้าทำงานเหรอคะ
คือ ผมทำงานเก่งมากเลยนะครับช่วยพิจารณาผมใหม่เถอะนะครับ
ฉันว่าไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้วล่ะค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ย มันได้กลั่นกรองออกมาให้ฉันเห็นหมดละ
นี่อย่าเพิ่งยุ่งได้ปะ
นี่ คุณพูดกับท่านประธานแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
ท่านประธานเหรอ
ใช่ค่ะ คงไม่แปลกใช่ไหมคะ ที่ประธานจะเลิกเลขาเองกับมือ
ท่านประธานครับ ฟังผมก่อนนะครับ คือว่า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งาน แล้วก็รักษาเอาไว้ดีๆนะคะ อีโก้ของคุณเนี่ย เพราะมันเป็นสิ่งเดียวในชีวิตคุณที่สูง นอกนั้นต่ำหมด เชิญค่ะ
เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันทำตัวไม่เหมาะสมอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่มันกดดันนะคะ ทำตัวตามสบายได้เลยนะคะ
คุณนุ่นคะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ถ้าสัมภาษณ์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเรียกฉันได้นะคะ
เอ่อ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเตย คือฉันต้องรบกวนคุณอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ผู้สัมภาษณ์คนนี้ค่ะ เขายังไม่มาเหรอคะ ทำไมฉันยังไม่เห็นเขาเลยอะ
เออขอโทษนะคะคือฉันเห็นเขาร้องไห้วิ่งสวนฉันออกไปอะค่ะฉันคิดว่าน่าจะโดนคนเมื่อกี้แกล้ง
นี่เรื่องจริงเหรอคะ คุณเตยคะ เดี๋ยวฉันรบกวนคุณเตยเนี่ยติดต่อเขาให้กลับมาสัมภาษณ์ทีนะคะ แล้วก็เล่าความจริงให้เขาฟังด้วย
ได้ค่ะคุณนุ่น
คุณใจดีกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะคะเนี่ย
ฉันแค่คิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
ฉันอดใจรอทำงานกับคุณไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
คุณก็ต้องตอบคำถามสัมภาษณ์ของฉันให้ดีๆนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะฉันชื่อนางสาวกรวีชื่อเล่นชื่อวิกกี้ค่ะ